สวัสดีครับ อยู่กับช่องทอทัศนัย Channel ครับ อีกคลิปครับ จะพามาชม
เออมันวิ่งรอบหมดแล้วถ้าเป็นถอนอ่ะ
ล็อกเล็กๆ ล็อกเล็กๆจริงไหม เรามาดูครับ
ถนนต้องยอมรับว่าไปดีอยู่มันไปเปิดเปิดเปิด
ไปนี่รถไฟอ่ะ
แต่กูเห็นยกหัวอยู่
พรุ่งนี้รถแก๊สไม่ต้องลงมาเลย
โอ้แก๊สมันก็ต้อง
นี่ออปชั่น
ใส่แม่งน้อยกว่าเขาอีก
มีไหมมีรถแก๊สไหม
มี
นะ
แก๊สใส่
เป็นไงครับ ล็อกเล็ก
ไอ้ มันอยู่นี่มันอยู่ในไอ้
ล็อกเล็กจริงๆครับ ล็อก
เจ้าตา
นี่ครับ ชมหน้าชมตาครับ
ของเรา
อีซูซุร็อกกี้ ล็อกเล็ก แล้วมาดูหัวใจคันนี้ดีกว่าว่าเล็กจริงไหม
แล้ว มาตัว
สายไฟ
นี่ครับ
น่ะเรียบร้อย
ปั๊มลมคู่ครับ
เหมือนในเตาเลย
นี่ครับ
มีพวกออกออกปึ๊บดับออกออกปึ๊บดับ
นี่เฉาะนี่ต้องเฉาะกระบะอีกนะครับเนี่ย
ดับเลยสายไฟมันหลวม เออ
เครื่องล้นออกมาเลยครับ
ใส่ไฟแล้ว
ดูโค้ดเครื่องครับ นี่ฮะ หก ดับเบิลยู จี
โอ้ยเดี๋ยวเขาเอา
เฮ้ยเพื่อนอาร์ตอันนี้ขีดอะไรวะ
ไฟไม่พอ
ขีดห้า
อืม
โอ้ย
หก ดับเบิลยู จี
โอ้ยเว้ย
หนึ่ง ขีดห้า แรงอยู่เท่าไหร่นะเพื่อน
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบครับ
เปลี่ยนเลย
บวกปั๊มโมอีกประมาณสี่เจ็ดสี่แปดอะ
จนครับ อีตัน
สี่ห้านี่ปั๊มไฟฟ้านะ
สิบเอ็ดรอบ สิบเอ็ดรอบครึ่งไอ้เหี้ย
สิบเอ็ดรอบสิบเอ็ดรอบครึ่ง
สิบเอ็ดรอบครึ่งออกสี่ ชุดเบรก
ท้ายแปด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 เดียว
เฟืองท้ายแปดสี่หนึ่งครับ
บุญลังโต๊ดเราพัน
นี่ล็อกเล็กจริงไหม
ล็อกเดิมๆล็อกเดิม
เออล็อกเดิมๆครับ ถ้าคิดว่าแน่ก็แซงให้ได้
แล้วอะไรนะ แต่ให้กูได้ก่อนค่อยไปคุยกัน ว่าอะไรนะ
เนี่ยชอบบางคนก็ชอบไม่เหมือนกันบางคนชอบปั๊มสาย บางคนชอบความมันเร็ว
ลุงขับไปนะโอ้โหระดับสี่อะไรตอนนั้นก็ขึ้นรถมานานแล้ว
อ่า ยังไงครับ
แล้วก็สีส้มทั้งคันเรียบแป๊ดเลยแล้วก็โอ้โหอย่าเกียร์โคตรสีส้ม
ว่าจะวิ่งแค่ไหนครับ ล็อกเล็กๆ ล็อกเล็กๆ มีไว้หลอก
แล้วพวกว่ายี่ยิ้มลูกลากขึ้นบ่อ
นี่ครับ
เอาหน้าแปดมาใส่น็อต
แม่ให้เขาก็ยืมลูก
ไม่งงเลยอ่ะพวกความเร็วอ่ะ
นี่ครับวางเครื่อง
ยึดน็อตได้ไปกูว่า
ไม่อายอ่ะฮะ ต้องใช้ไมโครดันไม่อายอ่ะ
ก็กลับมาแทนเครื่องขาดสมพงษ์น็อตยังขาด
ต้องขออนุญาตสถานที่นะครับ
ไม่ใช่พวกมันอ่ะ
อู่ช่างจิ๋วท่าตะเกียบครับ
บอกไปตีดัน
อืม
มันไม่อาย
บอกไปต้องสองเจ็ดสามสองศูนย์ดันทุกคัน
นี่ครับ
ไม่เนี่ยไม่
ที่บอกไอ้ต้นเนี่ยเฟืองช้าที่ว่าไม่ดันอ่ะขึ้นไปก็ดันแพ้
จำไว้นะครับล็อกคันนี้นะครับแต่หัวใจไม่เดิม หัวใจใหญ่มาก ปั๊มสายครับ
โอ้เก่งดี
หก ดับเบิลยู จี
โอ้ย
ขีดห้าปั๊มลมคู่ครับ
ช้าเลยอะ แต่เรายังไม่กล้าขึ้นตรงนั้นไม่กล้าขึ้นอ่ะมันขึ้นได้อ่ะ
ปั๊มจูนแล้วนะครับปั๊มจำปั๊มจูนแล้วเปลี่ยนตูดปั๊มพร้อม
มันคานขึ้น แล้วมันเหลือมันช้าจัด
ช่างโยครับ จะโดดจะเด้งก็ว่ามา
แต่ว่า
ฝั่งนู้นกำลังเดินท่ออยู่ครับ
ที่หลังหนูไปรถเปล่าบอกไอ้แบงค์ไปแปดสิบอ่ะ
นี่ครับกำลังวางท่อครับฮะฮะ
เหนือ ตอนซ่อมมันเหนือไหมอ่ะ
ของดีเมืองชนครับฮะ
ใครอยากเหนือตอนซ่อมก็ต้องเหนือด้วย ใช่ป่ะ
สี่นิ้วครับสามปาก
แต่ก็ต้องเอาให้เต็ม
ใส่กับท่อเลสครับ ท่อเลสท่อเลสนี่กี่นิ้วนะครับ
สี
สี่
อะไรนะ
ท่อเลสสี่นิ้ว นี่ ออกข้างครับ
หาตรงนั้นเลย
นี่ฮะ
ดูแล้ว
หน้าจะหน้าตาช่างสุดหล่อ
อืมไม่ใช่ช่างครับ จะเป็น
ช่างยังเป็น
ช่างจำเป็น
ขอร้องของช่างขอร้องนี่ช่างขอร้อง
เป็น
ช่างก็ร้อง
นี่ฮะเดินท่อครับสเต็ป ออกท้าย นี่ ถอดได้ครับ
ติ๊กตอกอะ ตัวนี้มันอยู่งี้ครับ
มีส มีหน้าแปลนอีกหนึ่งท่อนครับ มาดูช่างช่วงนี้ นี่ นี่ฮะ แทนอุ้มเครื่องนี้สร้างเองนะครับ ไม่ได้มีขายตามท้องตลาดนะ
โอ้โห เออ
ลงมา
โอ้นี่สจนี่
คออ่อนครับ
ม้วนไว้
ออก
เหยียดอีก
นี่ครับนี่
เฮ้ยของของสจเดลต้าตอนแรกเนี่ย
เฉียดไปเลยครับ หก ดับเบิลยู J
กี่บาท
นี่
เรียบ กี่บาท
เออกะเอา
โอเคครับ
มีเยอะซื้อใหม่
เดี๋ยวจะมาดูรีวิวตอนวิ่ง ล็อกเล็ก สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ชอบกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ